ครับต่อก็คือนะครับ <coughs> ข้อสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่เราจะสามารถควบคุมทรานซิสเตอร์นะครับ ให้ทำงานได้เนี่ย ก็คือการจ่าย bias นะครับ หรือการนำไปต่อไฟเนี่ยใช้งานให้ถูกต้องนะครับ เราต้องต่อแบบไหน นะครับทรานซิสเตอร์เนี่ย <coughs> เราต้องต่อนะครับ bias ตรงให้กับขา emitter นะครับ กับขา base นะครับ ทั้งสองชนิดนะครับ ต้องจ่าย bias ตรงเท่านั้นนะครับ ให้กับขา emitter แล้วก็ขา base นะครับ เทียบกันเนี่ยนะครับ เปรียบเป็นเหมือนไดโอด1ตัวนะครับ NP เนี่ยสาร N สาร P นะครับ ทีนี้ ก็ฝากให้นักศึกษานะครับ กลับไปทบทวนนะครับ สารกึ่งตัวนำด้วยนะครับ ชนิด N กับ P เนี่ยนะครับ ที่ผ่านการโดปมาจากการไม่ว่าจะเป็นซิลิคอนหรือเจอร์เมเนียมนะครับว่าโครงสร้างเนี่ยN มันเป็นลบ P มันเป็นบวกหรือยังไงนะครับ <coughs> ให้ทบทวนนะครับ ทีนี้หลักๆเนี่ยเราจะให้ทรานซิสเตอร์ทำงานได้เนี่ยต้องจ่ายนะครับ ย้ำนะครับต้องจ่าย bias ตรง ให้กับ base นะครับ แล้วก็ emitter เนี่ยนะครับ base แล้วก็ emitter ทั้งสองชนิดทั้ง NPN และ PNP นะครับ แล้วก็จ่าย bias กลับให้กับขา C นะครับ ตรงให้กับ B กับ E หมายถึงอะไร ขา B เนี่ยเป็น P นะครับ ต้องจ่ายไฟบวกให้ขา B นะครับ อันนี้ต้องจ่ายไฟลบให้กับขา E นะครับสำหรับชนิดนี้นะครับ NPN แต่สำหรับชนิด PNP ก็จะกลับกันนะครับ ต้องจ่ายไฟบวกให้กับขา E นะครับ แล้วไฟลบนะครับให้กับขา B นะครับ ส่วนขา C ก็ต้องจ่าย ไฟบวกนะครับ เพราะว่าเป็นสารต้องจ่ายไฟลบนะครับโทษทีนะครับ ให้จำไว้นะครับ ไม่ว่าทรานซิสเตอร์ จะเอามาใช้งานในรูปแบบทำหน้าที่เป็นสวิตช์หรือขยายสัญญาณนะครับ ต้องจ่าย bias กลับ ให้กับขา C bias ตรงให้กับขา B เทียบกับ E เท่านั้นนะครับอันนี้คือหลักการของการ bias ให้กับทรานซิสเตอร์นะครับ <coughs> นะครับ สัญลักษณ์ทรานซิสเตอร์ที่เขาเขียนมาเนี่ยชนิด NPN และก็ PNP เนี่ยนะครับ เขาเขียนมานะลูกศรชี้เข้าชี้ออกเนี่ย เวลาเราไปใช้งานเนี่ยกระแสมันจะไหลตามลูกศรที่ทรานซิสเตอร์เขียนชี้ไว้อยู่แล้วนะครับ อย่างเช่นชนิด NPN เนี่ย เราจ่าย bias ตรงให้กับขา B เทียบกับขา E นะครับ ก็เหมือนไดโอด1ตัวนะครับ มองตรงนี้เป็นไดโอด1ตัวนะครับ ก็คือN P N เพราะนั้นตรงนี้ก็คือสาร P อันนี้ขา E ก็เป็นสาร N นะครับ จ่าย bias ตรงให้กับ B กับ E ก็คือสาร P แล้วต้องจ่ายไฟบวกนะครับ ทิศทางเข้าตรงนี้นะครับ N ก็คือขา E นะครับ ก็ต้องจ่ายไฟลบนะครับ ก็เหมือนจ่าย bias ตรงให้กับไดโอด1ตัวนะครับ BE นะครับ ขา C เนี่ย เป็นสาร N ต้องจ่ายบวกตรงนี้นะครับ ต้องเป็นบวกนะ เพราะฉะนั้นทรานซิสเตอร์ตัวนี้จะทำงานได้ ตัวนี้ต้องเป็นบวกนะครับ อันนี้ เป็นอะไรครับ อันนี้เป็นบวก อันนี้เป็นลบ นะครับ อันนี้ต้องเป็น บวกนะครับ ส่วนชนิด PNP เนี่ยก็กลับกันนะครับ <coughs> ขา E นะครับจ่ายแบบตรง นี่เป็น P ก็ต้องจ่ายบวกนะครับ B เป็นสาร N นะครับ ก็ต้องจ่ายลบให้ base นะครับ IC ถึงจะไหลได้นะครับ ส่วน C เนี่ยจ่าย bias กลับC เป็นขาเป็นสาร P นะครับ ขา C เป็นสาร P ก็ต้องจ่ายไฟลบนะครับ เพราะฉะนั้น ทิศทางกระแสก็จะไหลอย่างนี้นะครับ อันนี้คือหลักการ bias ของทรานซิสเตอร์นะครับ ถ้าเราจ่าย bias ให้ทรานซิสเตอร์ผิด นะครับ ทรานซิสเตอร์สามารถพังเสียหายได้นะครับ มีโอกาสสูงที่ทรานซิสเตอร์จะพังเสียหายนะครับ หรือไม่ทำงานนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง นะครับ รู้นิสัยของเขาทั้งชนิด NPN และ PNP นะครับว่าเขาต้องการอะไรนะครับ เราถึงจะควบคุมให้เขาทำงานได้นะครับ ทีนี้ตัวอย่างวงจรนะครับที่นำทรานซิสเตอร์ไปใช้งานนะครับวงจรเนี้ยใช้ทรานซิสเตอร์ ทำงานหน้าที่เป็นสวิตช์นะครับ <coughs> อันนี้เป็นวงจร drive นะครับ drive รีเลย์นะครับ ทำไมต้อง drive รีเลย์นะครับรีเลย์เนี่ย นะครับความจริงแล้วทรานซิสเตอร์กับรีเลย์เนี่ยสองตัวเนี้ยทำหน้าที่คล้ายกันนะครับตอนเนี้ยนะครับแต่ข้อเสียของรีเลย์เนี่ยก็คือ กระแสที่คอยนะครับคอยของรีเลย์กินเนี่ยนะครับค่อนข้าง จะมากนะครับ สัญญาณที่มาจากภาค control เนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแหล่งใดก็ตามนะครับ ส่วนมากกระแสจะไม่สูงนะครับ เพราะนั้นไม่สามารถขับคอยรีเลย์ได้โดยตรงนะครับ ก็เลยต้องใช้ทรานซิสเตอร์เนี่ยมาเป็นตัว ช่วยนะครับ เพราะข้อดีของทรานซิสเตอร์คือ กินกระแสทาง IB เนี่ยน้อยนะครับ แต่กระแส IC เนี่ยไหลได้สูง นะครับ เพราะนั้นเราก็เลยเอามาใช้ขับคอยรีเลย์ทีนะครับ หลักการก็คือทรานซิสเตอร์อันนี้เป็นชนิด NPN นะครับ NPN นะครับเราต้องจ่าย bias ตรงให้กับขา base นะครับ ขา base เนี่ยเป็น P นะครับ เพราะนั้นเราต้องจ่ายไฟบวกให้กับขา base นะครับ ขา E เป็นสาร N นะครับ สาร N ก็ต้องจ่ายลบนะครับ เขาก็เลยต่อลงกาวเห็นไหมครับ ส่วนขา C เนี่ยต้องเจาะจ่าย bias กลับ นะครับ เพราะฉะนั้นขา C เป็นสาร N เราต้องต่อกับไฟบวกนะครับ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นทรานซิสเตอร์ตัวนี้ก็ จ่าย bias ได้ถูกต้องนะครับ หลักการทำงานคือถ้ามีสัญญาณนะครับ มาเข้าที่ base เนี่ยเป็นบวกปุ๊บ ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ก็จะ on นะครับ เปรียบสวิตช์ก็คือสวิตช์ปิดนะปิดก็คือต่อวงจรนั่นแหละครับนะครับ ถ้ามีกระแสมาที่ base ปุ๊บนะครับ CE ก็จะต่อกันนะครับทำให้ช็อต คอยรีเลย์เนี่ยลงกาวทำให้มีกระแสไหลผ่านคอยรีเลย์รีเลย์ก็ เปลี่ยนหน้า contact นะครับจาก NO นะครับเอ้ย NC นะครับปกติรีเลย์ต้องอยู่ NC นะครับแล้วก็สับไปที่ NO นะครับ สัญลักษณ์นี้อาจจะ งงๆนิดนึงนะครับปกติ ต้องอยู่ตรงนี้นะครับแล้วรีเลย์ทำงานถึงจะสับขึ้นไปนะครับ โอเคนะครับอันนี้คือเอาไทรซิสเตอร์มาใช้ในวงจรนะครับเป็นวงจรขับคอยรีเลย์เราจะไปขับเป็นหลอดไฟหรือว่าเป็นมอเตอร์อะไรก็ได้นะครับหลักการคล้ายกันนะครับ